สวัสดีครับพี่น้องครับครับวันนี้พอดีมีอ่าเวลาแล้วครับมาตอบคอมเมนต์ครับช่วงเดือนมหันต์บริอ่ามาตอบคอมเมนต์เลยพี่น้องครับพอดีมีกับหลาย คำถามมันเข้ามาครับพอดีวันนี้หยิบคำถามนี้มาพี่น้องนี่ครับ สังเกตเห็นว่าพี่น้อง นี่ครับ ย่อด้ายดำกับด้ายขาว ครับ แบบไหนมันดีกว่ากันนะพี่น้อง ขาวดำกับขาวขาวนี่ครับแล้วหมอเอิญเขาเอิญขาวแล้วมันก็เอิญขอบพี่น้องขอบดำกับขอบขาวครับ ขอบใดดีกว่ากันพี่น้อง นะครับก่อนที่เขาไปครับนะสำหรับคนที่สั่งซื้อย่อครับผมครับนะคือผมรับผิดชอบหลังการขายพี่น้องนะครับบ่ต้องกังวลอีหยังพี่น้อง ครับถ้ามันมีปัญหาครับ ก็โทรหาผมนะครับนะหรือว่าส่งไลน์ ส่งในแชทมาหาผมก็ได้ครับเพราะว่ามันใส่คนเขียนบางทีมันเกิดการผิดพลาดกันยังขึ้นครับนะผมรับผิดชอบเรื่องการขายครับพี่น้องบ่ต้องซีเรียสครับผมนะครับผมก็ มีสองทางให้เลือกพี่น้อง <laughs> ครับสิ ให้ผมส่ง เปลี่ยนย่อไม่ให้ครับผมก็สิเปลี่ยนย่อไม่ให้หรือบางคนเพิ่นสิเอาเงินคืนผมก็โอนคือโอนเงินคืนให้พี่น้องนะครับนะบ่ต้องกังวลบ่ต้องซีเรียสหยังขนาดนั้นพี่น้องนะครับซื้อย่อกับผมครับผมรับผิดชอบเรื่องการขายถ้ามันผิดพลาดจากตัวผมนะครับผมรับผิดชอบครับพี่น้อง บ่ต้องซีเรียสครับเอาเงินคืนเดี๋ยวผมโอนเงินให้หรือสิผมเปลี่ยนให้ก็ได้ครับบ่มีปัญหาครับครับคุยกันดีๆนะครับนะพี่น้อง ครับอันนี้มีครับเดี๋ยวมาคุยกันนะพี่น้องนี่ครับย่อขอบดำผมใส่คำว่าขอบกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะย่อขอบดำจังซี่พี่น้องไอ้ขอบขาว กับขอบดำจังซี่ขอบดำมันดีกว่ากันนะครับพี่น้องคือจริงๆครับมันก็ เนื้อย่อ นี่ครับเนื้อย่อกับเนื้อย่อเดียวกันนะพี่น้องนี่ครับอันนี้ขอบดำ เนื้อย่อขอบดำกับขอบขาวก็เป็นเนื้อย่อเดียวกันนะพี่น้องแต่ว่ามันก็แตกต่างแค่ แค่ขอบซื่อๆพี่น้อง นะครับมันเป็น เป็นความเชื่อส่วนบุคคลซะแล้วกันว่าบางคนก็อาจจะใส่ขอบดำแล้วมันติดปลาดี ครับติดปลาดีหรือใส่ไปใส่ขอบขาวแล้วบ่ติดปลาสิพี่น้องหรือบางคนใส่ขอบขาวแล้วก็ติดปลาดีได้ปลาใหญ่แต่บางคนใส่ขอบดำแล้วมันบ่ติดปลาสิพี่น้อง คือจริงๆมันเป็นเนื้อย่อเนื้อเดียวกันนะพี่น้องนะครับเป็นเนื้อย่อเดียวกันแค่แตกต่างแค่ ขาวครับผม นะครับ แตกต่างแค่ขาวเท่านั้นพี่น้องแต่ขอบมันนี่แหละ ขอบดำขอบขาวเสื้อขอบมันนี่ครับแตกต่างกันแค่นั้นเองพี่น้องนะครับมันบ่ได้ทนในอย่างกันหรอกครับว่ามันว่า ขอบดำใส่เนื้อย่อยี่ห้อดีกว่าหรือว่าขอบขาวใส่ยี่ห้อ ยี่ห้อหนึ่งมันบ่แม่นครับ คือกันพี่น้องคือกันเหมือนครับเพียงแค่ความรู้สึกเขาซื่อพี่น้อง ครับเพียงแค่ความความรู้สึกเขาซื่อว่ามันใส่ขอบดำมันมั่นใจมันอะไรมันได้ปลาดีกว่าแค่นั้นเองครับอย่างอื่นบ่แตกต่างพี่น้องนะครับนะ ลองไปเสื้อเราบางคนมาใส่ขอบดำดีเอ่อทนกว่าขอบขาวขอบขาวทนกว่าขอบขาวมันว่าแมนครับคือกันพี่น้องขาดคือกันหมด ครับมันแค่เป็นเป็นแค่อ่า จังหวะมันซื่อพี่น้องบางทีอาจจังหวะได้ปลาใหญ่ ครับจังหวะอาจจะติดปลาแค่นั้นเองพี่น้องนะครับอย่างอื่นมันก็คือกันพี่น้องนะครับ ใส่ไปด้วยพี่น้องขอบดำขอบขาวครับคือการเบิดพี่น้องบ่ได้ต่างต่างบ่ได้แตกต่างกันหรอกครับนะครับ ผมก็ใส่มาเบิดแล้วครับ บ่ได้แตกต่างกันพี่น้องคือกันนะครับแค่ความรู้สึกเข้าซื่อครับ ครับเมื่อกี้สิเดินทางพี่น้องครับขอบคุณทุกบูทุกคนที่อุดหนุนยอเข้ามาครับนะก็ อ่ามั่นใจใน ร้านยอร้านน้อยๆร้านนี้ครับผมขอขอบคุณที่หลายครับผมนะก็ อันนี้จะเป็น แปดศอกสามเส้นครับพี่น้องเดินทางไปอุดรครับผมนะเมื่อวานที่ส่งไป ล้านหอยน่าจะฮอดนะครับแปดศอกสามเส้นกัน อันนี้ เจ็ดศอกสี่เส้นครับแม่เราอุดหนุนมาเจ็ดศอกสี่เส้นครับ อ่าหาศอกเส้นหนึ่งครับอันนี้คือเป็นยอน้อยพี่น้องยกพวก ปลาพวกปลาซิวครับพี่น้องยอปลาซิวยอกุ้งครับพี่น้องที่ที่นี่พี่น้อง ครับ เป็นยกตามหัวหน้าหัวยังไงสิครับหาศอกครับ อันนี้จะเป็นสองศอกพี่น้อง นี่ครับ สองศอกหนึ่งเส้นครับสองศอกหนึ่งเส้นครับอันนี้เป็นยกตามหัวหน้าพี่น้องยกปลาซิวกุ้งยกปลาหน่อยพี่น้องครับอันนี้จะเดินทางไป จังหวัดตรังครับสามปากครับสามปากพี่น้องขอบคุณหลายๆโอนเงินมาเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืนนะครับขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยว เสร็จคลิปแล้วเดี๋ยวเอาไปส่งให้เดี๋ยวส่งสลิปไปให้ครับขอบคุณหลายๆครับผมนะครับนะ ครับบางคนไม่ได้ยอกอ่ะใจเย็นได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวทยอยทยอยส่งครับครับสุดท้ายแล้วพี่น้องนะครับนะมันเป็นแค่ข้อมูลซื้อเข้ามาซื้อพี่น้อง ขอบคำขอบขาบริตางกันหรอกครับ นะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้องท้ายก็ฝากไว้พี่น้อง นี่ครับ บ่ต้องสนใจดอกพี่น้องว่าแม่มันจะเป็นสีใดครับผมขอให้มันจับนูได้กับพ่อครับไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม